อ่ะลองดูใหม่อีกรอบนึง
นี่เหรอคือ
อ่ะโด เลช้าๆมี โป่งฟา โซซอนเป็นทีลูกซอน
ตอนไหนคะ
ซอนอ่ะเอาเอาฟาเป็นโป่งลูกฟาพวกนี้โป่งลงมา นิ้วโป้งตรงนี้เดี๋ยวฟา ซอน ลา ทีก้อยดู ย้ำดู ที ลาลาเป็นกลางซอน ฟานิ้วกลางมามีนิ้วกลางลูกนิ้วกลางเป็นมี เล โดอีกรอบนึงลูกโด เลเอ้ยไม่ใช่โดเลช้าๆลูกมี ฟาชี้มาลูก โซชี้ลูกโซ โซลาลาเป็นกลางลูกลาเรียงเรียงนิ้วเรียงนิ้วที ทีเป็นนิ้วนางลูกทีก้อยดู ย้ำ ดู ขยับขึ้นมานิดขยับขึ้นมาตรงกลาง
อันนี้มันทำให้หนูเจ็บอะตัวเนี้ยอันคันอะตัว
ดู หนูหนูเกรงลูกหนูเกรงไม่เป็นไรดูใหม่ลูกดูใหม่เป็นเป็นนิ้วนิ้วก้อยดูนิ้วก้อยสุดท้ายที ลา ซน ฟา กลางลูกกลางมี เล โด